สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะ วันนี้มาดูกับข้าวคลองถมอีกเหมือนเดิมนะคะ อืมอาหาร
บาทจ้า ขอบคุณนะครับ
ไก่ทอดก็มี
ไก่เขย่าจ้าเก่าเขย่าเลยจ้าตามป้ายเลยนะจ้า เดินดูก่อนนะจ้า
หน่อไม้สด ร้านเก่าจ้ะหรอมัน
ผักนอกมัดเถลอ
ผักนอกสิบบาทค่ะกำละสิบค่ะ
หมดแถมให้แล้ว
มีแต่ผักถูกๆนะคะ อยู่ตลาดนี่
หกกรัมห้าสิบ สี่ ห้า
มันบ่แม่นขี้นกเลยเนาะ
โม่ครับ
โอ้ผักหวานอาหารป่า ยอดเห็ดถุงละห้าสิบสี่สิบ มะม่วงมะม่วง
เขาไม่มาหรือไป
ไปแล้ว ไปแล้ว เออ ตามเราถุงเท่าไหร่ มันเป็นพันธุ์นั้นบ่พี่ โอ้
หน่วยจักบาท
บักบวบค่ะ พริก ผลไม้ เหลืองอลามเลย ฮะ โอ้เหลืองอลามเลยคักขนาด อืม
น้ำแกงด้วยค่ะเด้อ
ทำไมเกิดไม่ทราบผม เป็นพันธุ์ดำเนินหันหะพันธุ์อย่างนี้ เอาหน่วยหนึ่งปันดิ นี่นะพี่เนาะ ตัวไหน
หน่วยแก่
เอาพักจับพร้อมซักขนาด
ตัวไตเนี่ยบอกตัวนี้แหละมันเลียวดิ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง ผักนี่ก็ กองละ เห็ดนี่กองละห้าสิบเด่นนี่เนาะ
ห้าสิบจ้ะแบบนี้ละสาว
เออแมงแคงท่านผู้ชมเบิ่งนี่
แกงห้าสิบบาท
ตลาดโพนสวรรค์นะคะ มาเลยเด้อ เห็ดกองละห้าสิบ ได้ทุกอย่าง ซื้อกับข้าวจะได้อะ ข้าวบะ
แล้วพ่อผมก็คุณยาย เฮ็ดแซ่บ
โอ้ไข่มดแดง โอ้ไข่มดแดงเหรอโอ้ม่วง
ทอดน่องนำเด้อ
ลวงลวงอลามเลย
เก้าบาทเลย
ต้องแสดงมีซุปหน่อไม้ค่ะ
นี่ก็ลาบปลา
ลาบปลาค่ะ
ลาบปลาในก็เจ้าเดียวกันบ่เราคนละเจ้า
คนละเจ้าค่ะ ทางนี้จะมีแต่ลาบสุกค่ะอันนั้นลาบดิบ
อ๋อ
อันนี้หม้อกระปูค่ะ ปูกระปู อันนี้เป็นอบหมูค่ะ เอาอย่างเดียวสามสิบค่ะ
พี่นั่งอยู่นี่ก็ได้เนี่ยนั่งถ่ายอยู่โต๊ะนี่ก็ได้เราจะไว้รถบอก